เรื่องมันใหญ่ตอนเขากินเจ้าอ่ะ
อยู่จักเบียง
เดี๋ยวไปโกงกับเมียมีผัวใหม่เหรอ
เออเอา
สาธุหลานมาพูดเลยเอ้า
เดี๋ยวเจ้ามีเมียไปเจ้าจังเว้าจังสิ
บ่มีทันนี้แล้ว
เอาคำบ่ซั่นให้ผู้สาวจังมีผู้บ่าวไหมเอาบ่เอาค่อยเอาคือกันเอา
เอาบ่เอาเอาบ่ล่ะเอา
คันโกงนะ
เออ
เออ
เอา
เอา
เอ้ย
บ่ผู้สาวไหน จะคนล่ะคนไหนล่ะผู้มาก่อนเอาที่ล่ะเอากล้องบ่เอาคันที่เล่นน่ะเอาที่ล่ะข่อยมีเมียเดียวข่อย
ยัง
เอาคนล่าสุดว่ะบอมแบมบ่
โอ้ยเสียข่อยคนเดียวเอาออกซื่อน่ะข่อยมีเมียคนเดียวอ่ะ
ออกชื่อเลยออกเสื้อ กูกับมีมาทำเดียวกัน
เฮ้ยบ่เสียเอาเว้าความจริงเอาให้มันเลิกทุกคนเอา
เออให้มันเลิกทุกคนเอา
เอาบ่เอา ให้มันมีผู้ใหม่ทุกคนเอาบ่เอาตั้งกันดิ
มึงก็แต่คนขังของกูแท้
โอ้ยเลิกแต่
กูแหละมึงจะโกงกูตลอดตัว
เออ
บ่
นี่
เขาใส่คำว่าโกงหรอก
โอ้ กูแหละโกงตลอดเลยมึงนี่
เขาเอิ้นเหลี่ยม
มันมีเหลี่ยมหรอก
น่าเห็นบ่เขาบอกถึงฟองไหนบ่
บ่แม่นหรอก
บ่ยอมรับนี่แม่
เอาเลยบ่กันอ่ะ
เต้นเดี๋ยวเอาบ่เอาตกลงเอาบ่
เอาก่อนบ่
เอายัง
ที่เว้ากันนั่นแหละ
เอาที่เว้ากันเนี่ย
มีเท่าไรเรื่องให้เบิดมีผู้ใหม่เบิดจังซี่
เอาผู้เดียววะ
เออ
ผู้เดียววะ
เอาแล้วแต่เจ้าเลยเนาะ
เลือกผู้เดียวว่ามันในยานครับเลย
แล้วคนที่มาใหม่คัดโก้อีกอ่ะ
ใครอ่ะ
ใครอีกไป ไม่หยังมาหยังนี่
กินข้อมึงเดี๋ยว
โอ้บ่ให้กินแล้วว่าบ่คิด ไม่หยังคือเห็ดดอกๆเด็กๆหอยไล่กินแล้วเป็นหยังนี่ไปไหม
บางมีเมียมีผัวใหม่เด้อผู้ใดโกง
มีผู้ใหม่เด้อ
ว้าวจะได้เป็น
อ้า ว
เขาไม่ได้โกงได้เลยนะ
บ่ได้โกงได้ครับพ่อใหญ่บ่ได้โกงได้ครับ
ซื้อบื้อได้เนี่ย ซื้อบื้อได้น่ะ
เอามาเอาต่อละครับบาดนี้ไปบาดนี้
เอาไปแล้วครับ
มาหยังนี่
ไปฮอต
มาหยังนี่ มาเพียง ที่ต่อเฮากินขึ้นคือเก่าอย่าไปย่าน ตามด่ากันไป ตามด่ากันไป
อ้าวมันจะไปไหนวะ
เขาฮอตเลยเนาะเล่นมาฮอตเนาะ เข้าทางใดวะ ให้เข้าทางนี้แล้ววะ ที่มาหยังเดี๋ยวนี้
จัก
เข้าฮอต กินให้กินกันนะ
เอา
พลาดตั้งแต่หาขาแล้วล่ะให้กินบ่กินเนาะ
โอ้โห แพ้รับคาบวะพ่อใหญ่
เฮ็ดหยังนี่
จักกูไปทางใดบุ
ให้เรากิน
บุญน่ะให้เรากินบุญเอาหัดกินบุญเรียบร้อยแล้วไม่มีตัวอย่างดอก
ก็หิมซื่อๆนี่เอาไป เดี๋ยวเอาไว้แม่โอ้ยนอจืออยู่ เอากินก่อน
โอ้ไม่
โอ้
มันคือสอง
นี่ไปเล่นดอก
นี่ตัว
โอ้ย
มันคิดคนละแบบเด้
มันแมนอยู่ เฮ็ดหยัง ไปสันเฮา กินให้กินกันได้
เอาละ
เอาไปกักไว้ก่อน
บ่เปิดได้ดิฮอตอ่ะอาจารย์ ต้องจ้างแล้วเนาะ ขึ้นมากักขึ้นมากัก
เอาที่ละกักขึ้นมาที่ละ
ขึ้นมากัก
กักที่ละเอาสอง
เจ็บสองโอ้โห
ไปเฮาบัดเฮ็ดหยังต่อทีม
โอ้แพ้วะ
ชนะละมาตัวนั้นนี่เฮาบ่บายเฮา ไปนี่ดีวะไปนี่นะเฮา อ้าวเข้าฮอตตัวเฮา ต่อทีมรถแล้ว เข้าฮอต ไปกินทางใดแค่นั้นแหละ เอามันเบิดโลด อย่าคิดหลาย นั่น
โอ้หลับขาไปเสีย
ไป
เอากลางหอไหน เอา มีแต่ยางเอายางตัวไหนอ่ะ
คนละโตนี่
โอ้ยเล่นเดี๋ยวนี้
โอ้ย